สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปของชาวราศีกรกฎ ประจำเดือนพฤศจิกายน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคม เป็นธาตุน้ำนะคะ ตัวเจ้าชะตาได้ The World นะคะ ตัว The World เนี่ยเขาหมายถึงว่าความเจริญรุ่งเรือง ความศิวิไลความ มั่งคั่ง ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยดีหมดเลย ที่ไพ่มันขึ้นเนี่ย เห็นความเจริญรุ่งเรืองจริงๆทำไมออร่าถึงไม่บอกว่าตัวตนคุณเป็น เพราะว่าถ้าตัวตนคุณเป็นเนี่ยในใจคุณจะไม่คิดว่าโหตอนนี้มันหากินยากมากเลยอะตอนนี้ทำไมนะมันอัตคัดจริงๆเลยใช่ไหมคะถ้าเราเป็น The World เราจะเป็นเหมือนกับหลายๆราศีที่ออร่าดูมาก็เป็น The World เหมือนกันอันนั้นนะผลกระทบไปดีที่เขานะคะแต่อันเนี้ยมาเหมือนกันแต่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็น The World นี่ทุกอย่างทำได้หมดทุกอย่างง่ายหมดทุกอย่างสะดวกการเดินทางหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เฮ้ยมันกำลังจะโฟอ่ะมันกำลังจะดีอ่ะมันจะมีการเฉลิมฉลองเพราะตัวกระทบเนี่ย3ถ้วยก็คือการเฉลิมฉลองการมีความสุขการอยู่การกินกันอย่างมีความสุข happy กันดีไม่มีอะไรที่มันรู้สึกว่ามันจะติดขัดหรือมันจะพังทลายเลยไม่ใช่เลยมันคือความสุขมันคือความรื่นเริงที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะต้องบอกแบบนี้เลยว่านี่คือผลกระทบที่เข้ามากระทบเพราะไม่อย่างนั้นมันจะไม่สามารถที่จะไป match กับคำตอบสุดท้ายหรือว่าใบสุดท้ายได้นะคะราศี กรกฎเนี่ยบอกเลยว่าอยากมีคู่ที่ช่วยเหลืองานได้โดยที่ไว้ใจได้อะคุณอิจฉาคนที่เขามีความสุขคุณอิจฉาคนที่เขามีคนหวังดีคนที่เขารักกันคนที่เขาแบบว่าไม่ต้องเสียอะไรไม่ต้องใช้จ่ายอะไรเลยแต่เขาทำกันให้กันด้วยใจอะไม่ว่าจะต่างถิ่นต่างแดนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะกำลังคิดตรงนี้อยู่เดี๋ยวเราไปต่อด้วยกันนะคะว่าอะไรเป็นอะไรนะคะสิ่งที่เขาคาดหวังเลยนะก็คือ2ไม้เท้าเขาว่าอยากได้คู่การงานดีๆสักคนหนึ่งมือดีเอางี้แล้วกันมือดีแล้วมีจิตใจดีแล้วก็ไว้ใจได้อะไม่หลอกลวงเขาอะทำสิ่งใดก็แล้วแต่ให้มันรู้ฉลาดให้มันรู้ทันคนนู้นคนนี้จะเป็นต่างชาติต่างภาษาหรือต่างถิ่นต่างแดนเขารับได้หมดอะแต่ขอมาสักคนที่มันดีจริงๆอะต้องถามว่าแล้วคุณอะดีจริงหรือเปล่าถ้าคุณดีจริงก็จะเจอเหมือนกันแต่ถ้าคุณดีไม่จริงต่อให้หาให้ตายมันก็ไม่เจอหรอกค่ะแต่บอกให้นะคะเพราะว่าคนเราเนี่ยมันเป็นบุญกุศลที่สร้างเอาไว้สร้างก็หมายถึงสร้างจากภายในให้เข้าไปโดยที่เราไม่หวังสิ่งตอบแทนอย่างเงี้ยค่ะค่อยๆสะสมทีละเล็กทีละน้อยไม่ใช่จะเอาของใครซะเต็มกระเป๋าแล้วก็บอกว่าทำไมเราไม่มีก็คุณไม่เคยให้ใครคุณไม่เคยแบ่งปันใครหรือคุณแบ่งคุณก็แบ่งเพราะว่าคุณหวังผลประโยชน์ร่วมกันคุณถึงแบ่งไงคะมันถึงไม่ได้สองไม้เท้ามาแบบจิตใจที่ดีแล้วก็ไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะเขาก็มาทำให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนอย่างเงี้ยคุณอยากได้จะตายไปแต่มันไม่มีให้คุณใช่ไหมคะต่อไปนะคะ อดีตที่ผ่านมานานแล้วเกิน 10-20 ปีนะคะ คนคนนี้ต้องทำงานมากกว่า 2 คน และประสบความสำเร็จอย่างสวยงามเลยพอเขาประสบความสำเร็จตรงนี้เขาก็หยุด คือเขารู้ว่าจังหวะเขาจะเป็นยังไง เพราะตอนนี้เขาก็เป็นผู้นำระดับหนึ่งอะที่สำเร็จแล้วอะยืนบนตำแหน่งที่มันสำเร็จมาแล้ว ตรงนี้เขาก็เลยหยุดพัก พอหยุดพักไปสักพักหนึ่งนะคะ เมื่อ 3 เดือนถึง 1 ปีเนี่ย อดีตที่ผ่านมาไม่นานเขาก็ได้เดทมา เขาจบทุกสิ่งทุกอย่างเลยแต่ก่อนที่เขาจะจบเนี่ยเขาเคยได้ฟังธรรมะเขาเคยได้ฟังการชี้แนะของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมาก่อนเขาก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายจบก็คือจบเดี๋ยวเริ่มมันเอาใหม่ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับเขามันมีอยู่มันก็ตั้งแล้วมันก็ดับไปเขาเข้าใจตรงนี้นะคะเขาก็เลยไม่ได้สนใจอะไรมากมายก็เลยปล่อยให้มันเป็นไปตามกรรมเชื่อในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเขาอาจจะมี พระผู้ใหญ่หรืออาจจะมีผู้ใหญ่ที่ต้องรู้จริงด้วยมาบอกเขาเฮ้ยทางเนี้ยมันจะรอดนะเฮ้ยทางนั้นนะไปมันจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ก็จะมีคนมาชี้แนะเขาอะนะคะไอ้บางอย่างมันพังไปแล้วตัวเรายังต้องพังไปด้วยอย่างเงี้ยไม่ใช่เจอธรรมะก่อนเจอสิ่งที่เป็นจริงก่อนแล้วเขาก็จะเชื่อด้วยต่อไปนะคะเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆเนี่ยเขาได้ The Chariot เขาจะมีเรื่องที่มันเป็นชัยชนะมาถึงเขานะการต่อสู้กับปัญหาหรือว่าการเดินทางหรือก็กำจัดอุปสรรคได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างคือเขาจะเป็นผู้ชนะคนคนนี้จะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วชนะเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารหรือเรื่องของการทำขาวให้มันเป็นดำก็ได้ทำชั่วทำดีเป็นคนกล้าหาญพอสมควรเลยนะคะตัว Chariot ตัวนี้เกี่ยวกับออนไลน์ต่างชาติต่างภาษาได้หมดเลยนะคะเพราะว่าตรงนี้เราต้องบอกว่าเขาชนะทำชั่วทำดีอะไรสักอย่างเนี่ยไม่รู้แต่เขาชนะเพราะว่าเป็นการต่อสู้กับปัญหาแล้วก็การเดินทางของเขาหรือว่ากำจัดอุปสรรคอะไรต่างๆนานาของเขาเนี่ยเขาทำได้สำเร็จและตอนนี้เขาสามารถที่จะเดินทางไปไหนได้ทำอะไรได้ต่อไปนะปัญหาที่เขาอยากจะแก้ไขเนี่ยเขาได้2ถ้วยคนเนี้ยมันรักกันมากมันสามัคคีกันจริงๆเลยอยากจะทำยังไงมั่งฉันไม่อยากให้มันรักกันหรอกฉันไม่ชอบให้คู่นี้รักกันฉันอยากให้มันขาดขาดกันไปซะฉันอยากให้มันจบตรงไปซะตรงเนี้ยเขาว่างี้นะ ความคิดของเขาก็บอกได้เลยนะคะว่าตัวนี้เขาได้ราชินีดาบมาแนวทางแก้ไขคุณเนี่ยนะต้องใช้เหตุและก็ผลให้มากกว่านี้ก่อนที่จะทำอะไรลงไปไตร่ตรองให้ดีการใช้อารมณ์ตัดสินใจไปเลยอย่างเงี้ยมันไม่ได้สร้างผลดีให้กับคุณเลยนะเราบอกไว้ก่อนเขาให้ราชินีดาบมาฉันต้องตัดสินได้สิตัดสินแบบเด็ดขาดตัดสินแบบฉับพลันไปเลยอย่างเงี้ยแต่คุณตัดสินได้ค่ะแต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดเพราะสิ่งที่คุณคิดนั่นมันคือ the moon คือการวิตกกังวลว่าทำอะไรก็ไม่ได้สักทีทำอะไรก็ไม่ได้อย่างใจสักทีอย่างนี้ต่างหากอะถึงคุณจะมาหาแนวทางแก้ไขในการกำจัดคู่รักคู่นี้หรือว่าคู่ที่เขาทำงานร่วมกันหรือว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมเป็นคู่ที่แบบเฮ้ยเขาคุยกันรู้เรื่องเป็นคู่ที่คุยกันแบบเป็นสันติภาพไม่ได้หวังอะไรที่มันมาทำร้ายคุณน่ะเข้าใจนะมันไม่ได้ทำร้ายคุณแต่ว่าคุณอยากจะไม่ต้องการอ่ะให้คู่นี้รักกันให้ใช้เหตุและก็ผลใช้ความที่เคยผ่านทุกข์ผ่านโศกมาลองนึกไปนะคะว่าอะไรมันเป็นอะไรแล้วเราก็ใช้เหตุใช้ผลไตร่ตรองให้ดีแล้วค่อยแก้ว่าอะไรมันไม่ดีแล้วก็ปรับปรุงซะอะไรที่มันรู้สึกว่าเขาไปกันได้เราก็ต้องปล่อยให้เขาไปนะคะเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปกำจัดคู่รักอะไรที่เขารักกันแล้วแบบเขาจะอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเขาแต่งงานกันอย่างถูกต้องตาม กฎหมายหรือว่าแต่งงานกันตามผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับรู้มันไม่จำเป็นต้องไปวุ่นวายกับชีวิตของเขาอะเอาแค่ชีวิตคุณก็พอนะสิ่งที่คิดอยู่ในใจเนี่ยคุณได้ราชาเหรียญณเวลาเนี้ยมันก็หากินยากมากเลยมันก็หากินลำบากเนี่ยดูสิว่าฉันเนี่ยไม่อุดมสมบูรณ์เหมือนแต่ก่อนเลยแต่ก่อนฉันจะหยิบฉันจะจับอะไรมันก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดอะเดี๋ยวนี้ดูสิฉันหากินอะไรมันยากมากเลยทำกินก็ลำบากลำบากแล้วเนี่ยก็เกิดการวิตกกังวลเห็นไหมคะเนี่ยคุณคิดไม่ค่อยดีคุณเห็นความเจริญรุ่งเรืองคุณเห็นความที่เป็น the world อะมามันเป็นการอิจฉาจะจัดการกับคนที่มีความรักจะจัดการกับคนที่มีความสุขจะจัดการกับคนที่มันสมบูรณ์น่ะแต่มันทำอะไรไม่ได้ไงคะถึงแม้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆเนี่ยมันเป็นชัยชนะเกี่ยวกับเรื่องของการออนไลน์แล้วก็จะเป็นว่าคู่รักหรือว่า The World หรือว่า3ถ้วยเนี่ยเขาทำสำเร็จมากกว่าแล้วคุณเห็นว่าสำเร็จอ่ะคุณถึงได้ตก The Moon ไงออร่าอ่านเนี่ยออร่ายังสับสนกับความคิดคุณเลยนะเหมือนการสับขาหลอกอะค่ะให้คิดไปทางนู้นไปทางนี้แต่ว่าคุณไม่ต้องสับขาหลอกสิ่งใดทั้งสิ้นนะคะออร่าจะรู้ว่าพอตัวสุดท้ายตัวกลางและตำแหน่งที่สำคัญสำคัญเนี่ยมันหมายถึงสิ่งใดเนี่ยออร่าจะตีออกมาเลยนะคะว่าไพ่วงเนี้ยมันหมายถึงการอิจฉาริษยามันหมายถึงการไม่ต้องการให้ใครมีความสุขมันหมายถึงว่าไม่ต้องการให้ใครเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์อะไม่ต้องการเห็นความอุดมสมบูรณ์เลยไม่ต้องการเห็นการเฉลิมฉลองเลยไม่ต้องการเห็นชัยชนะใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องการเห็นใครรักกันทั้งสิ้นจะต้องจัดการให้หมดให้เด็ดขาดให้หมดเลยสิ่งที่สำคัญมันสิ่งที่มันคิดอยู่ในใจนะถ้าคุณสมบูรณ์จริงคุณ happy จริงเนี่ยคุณคงไม่หากินยากลำบากและแล้นแค้นหรอกการจะหากินของคุณคุณบ่นเหลือเกินว่าตอนนี้คุณหากินอะไรแทบจะไม่ได้แล้วตอนนี้มันมีผลกระทบกับคุณอย่างจังเลยแล้วตัวสุดท้ายเป็นตัวของ The Moon ไงคะ ตัว The Moon เนี่ยมันบอกเลยว่าคุณคิดมากคุณกังวลคุณโดนหลอกลวงอะไรมันก็ไม่จริงเลยอะสำหรับคุณนั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณหลอกให้ไพ่เนี่ยคิดว่าโอ้ยเนี่ยมันสมบูรณ์มันนู่นมันนี่มันเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดเพราะว่าการประกอบไพ่ของเราเนี่ยบอกแล้วไงคะอ่านจากวงไพ่อ่านจากจิตสำนึกของวงไพ่นี้ไม่ได้อ่านว่าใครก็จะมาแบบว่าสลับไพ่ได้ไม่ใช่นะคะบางทีเราอาจจะสับสนกับไพ่แต่พอเราเห็นจิตใจเขาปั๊บเราเห็นการแก้ไขเขาปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ทันทีเลยว่าไพ่วงเนี้ยมันหมายความว่าอย่างไรนะคะอย่ามาสลับไพ่ออร่าเลยนะคะว่าขอร้องเถอะมันจะทำให้ตัวคุณน่ะยิ่งแย่ลงแย่ลงนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณก็แย่แล้วนะคะวิตกกังวลแล้วก็รู้สึกว่าเราจะแพ้อย่างนี้ไม่ได้เราจะต้องชนะเพราะความอิจฉามันล้นไพ่เลยนะคะอยากจะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือที่ไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทนึงก็ขอให้เขามาช่วยเสียใจด้วยนะคะที่มันจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะแบบนี้เราก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะถ้าเกิดว่าการสื่อสารของเราเนี่ยไม่เป็นไปดั่งใจที่คุณคิดนะคะแล้วที่สำคัญก็คือว่าคำพูดในคลิปถ้าไม่สุภาพเรากราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะเพราะว่า เราพูดไปตามไพ่แล้วก็พลังที่ไพ่ให้มาจริงๆ ไม่ใช่ให้คุณเพ่งจิตมาหลอกล่อนะคะ ไม่ใช่ คุณอยากจะเพ่งอะไรก็เรื่องของคุณ เพ่งมาแล้วมันจะได้อย่างที่คุณเพ่งหรือเปล่าเพราะนี่คุณกำลังวัดกับอะไรอยู่นะคะ ชาวราศีกรกฎ คุณคงรู้นะคะว่าคลิปนี้ออกไปการวัดของคุณถือว่าล้มเหลวนะคะ ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง และสุดท้ายเจอ The Moon ด้วยฝันที่ไม่เป็นจริง แถมมีแต่เรื่องของการหลอกลวง เห็นอะไรก็ไม่ชัดเจน ตัดสินใจอะไรก็ไม่ได้ อย่าได้อิจฉาใครเขาเลยนะคะคุณเป็น The Moon สุดท้ายมันก็ต้องเป็น The Moon อยู่วันยังค่ำนะคะ กราบขอบพระคุณดวงชะตาของชาวราศีกรกฎไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ